งดเหล้าเข้าพรรษา งดเหล้าเข้าพรรษา เป็นกิจกรรมหนึ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานกว่า 18 ปี โครงการนี้เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2546 โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. ร่วมกับสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า สคล.และในปัจจุบันมีภาคีเครือข่ายมากมายที่ร่วมกันรณรงค์เพื่อให้สังคมไทยปลอดเหล้า การงดเหล้าเข้าพรรษา 3 เดือนนั้น เป็นการเปิดโอกาสที่จะได้ทำแต่สิ่งดีๆ และมีเวลาให้กับคนในครอบครัวมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าถามว่างดเหล้าเข้าพรรษาได้อะไรบ้าง บอกเลยว่าได้มากกว่าที่คุณคิด 1. มีเงินเก็บออมมากขึ้น ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น 2. ได้รักษาสุขภาพ ฟื้นฟูร่างกาย สร้างเซลล์ใหม่ และกำจัดสารพิษในร่างกาย 3. ลดการทะเลาะวิวาท ลดอุบัติเหตุจากการดื่มแล้วขับ และ 4. ได้แสดงความรักกับคนรอบข้าง เชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว และเพื่อนฝูง โดยปราศจากการใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เห็นแล้วหรือยังว่าการงดเหล้าเข้าพรรษาได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด ด้วยความปรารถนาดีจากเครือข่ายงดเหล้าจังหวัดสงขลา